ภาษาจีนกลาง คำศัพท์สมาชิกในครอบครัว 家族 วงศ์ตระกูล 家族 วงศ์ตระกูล 家庭 ครอบครัว 家庭 ครอบครัว 亲戚 ญาติ 亲戚 ญาติ ถ้าเป็นที่ไต้หวันจะออกเป็นชินชี่นะคะ 祖先 บรรพบุรุษ 祖先 บรรพบุรุษ 兄弟姐妹 พี่น้อง 兄弟姐妹 พี่น้อง 我 ฉัน หรือว่าผม 我 ฉัน หรือว่าผม 爸爸 พ่อ 爸爸 พ่อ 妈妈 แม่ 妈妈 แม่ 父亲 บิดา 父亲 บิดา 母亲 มารดา 母亲 มารดา 爷爷 ปู่ 爷爷 ปู่ 奶奶 ย่า 奶奶 ย่า อากง ปู่ อากง ปู่ อาม่า ย่า อาม่า ย่า 外公 ตา 外公 ตา 外婆 ยาย 外婆 ยาย 哥哥 พี่ชาย 哥哥 พี่ชาย 大哥 พี่ชายคนโต 大哥 พี่ชายคนโต 姐姐 พี่สาว 姐姐 พี่สาว 大姐 พี่สาวคนโต 大姐 พี่สาวคนโต 弟弟 น้องชาย 弟弟 น้องชาย 小弟 น้องชายคนเล็ก 小弟 น้องชายคนเล็ก 妹妹 น้องสาว 妹妹 น้องสาว 小妹 น้องสาวคนเล็ก 小妹 น้องสาวคนเล็ก 妻子 ภรรยา 妻子 ภรรยา 丈夫 สามี 丈夫 สามี 老公 สามี 老公 สามี 老婆 ภรรยา 老婆 ภรรยา 先生 สามี 先生 สามี 太太 ภรรยา 太太 ภรรยา 儿子 ลูกชาย 儿子 ลูกชาย 媳妇 ลูกสะใภ้ 媳妇 ลูกสะใภ้ 女儿 ลูกสาว 女儿 ลูกสาว 女婿 ลูกเขย 女婿 ลูกเขย 嫂子 พี่สะใภ้ 嫂子 พี่สะใภ้ 姐夫 พี่เขย 姐夫 พี่เขย 弟妹 น้องสะใภ้ 弟妹 น้องสะใภ้ 妹夫 น้องเขย 妹夫 น้องเขย 姑姑 ป้า อา พี่สาวและน้องสาวพ่อเรียกเหมือนกันนะคะ 姑姑 ป้า อา 伯伯 ลุง พี่ชายพ่อ 伯伯 ลุง พี่ชายพ่อ 伯母 ป้าสะใภ้ 伯母 ป้าสะใภ้ 姑丈 อาเขย ลุงเขย 姑丈 อาเขย ลุงเขย 叔叔 อาผู้ชาย 叔叔 อาผู้ชาย 婶婶 อาสะใภ้ 婶婶 อาสะใภ้ 舅舅 ลุงและน้าผู้ชาย พี่ชายและน้องชายแม่นะคะ เรียกเหมือนกัน 舅舅 ลุง น้าชาย 舅舅 舅妈 น้าสะใภ้หรือว่าป้าสะใภ้ 舅妈 น้าสะใภ้ ป้าสะใภ้ อันนี้ญาติทางแม่นะคะ อาอี ป้า น้าผู้หญิง พี่สาวและน้องสาวแม่นะคะ เรียกเหมือนกัน อาอี ป้า น้าผู้หญิง อาอี 姨妈 ป้า น้าผู้หญิง 姨妈 ป้า น้าผู้หญิง 姨丈 น้าเขย ลุงเขย 姨丈 น้าเขย ลุงเขย ลูกพี่ลูกน้องฝั่งพ่อ 堂哥 พี่ชาย 堂哥 พี่ชาย ลูกพี่ลูกน้องฝั่งพ่อ 堂姐 พี่สาว 堂姐 พี่สาว ลูกพี่ลูกน้องฝั่งพ่อ 堂弟 น้องชาย ลูกพี่ลูกน้องฝั่งพ่อ 堂弟 น้องชาย ลูกพี่ลูกน้องฝั่งพ่อ 堂妹 น้องสาว ลูกพี่ลูกน้องฝั่งพ่อ 堂妹 น้องสาว 公公 พ่อสามี หรือว่าพ่อปู่ 公公 พ่อสามี พ่อปู่ 婆婆 แม่สามี หรือว่าแม่ย่า 婆婆 แม่สามี แม่ย่า ลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่ 表哥 พี่ชาย ลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่ 表哥 พี่ชาย ลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่ 表姐 พี่สาว ลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่ 表姐 พี่สาว ลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่ 表弟 น้องชาย ลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่ 表弟 น้องชาย ลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่ 表妹 น้องสาว ลูกพี่ลูกน้องฝั่งแม่ 表妹 น้องสาว 岳父 พ่อของภรรยา 岳父 พ่อของภรรยา 岳母 แม่ของภรรยา 岳母 แม่ของภรรยา ลูกชายของพี่น้องเรา และลูกชายของพี่น้องของสามีเรียกเหมือนกันนะคะ 侄儿 หลานชาย 侄儿 หลานชาย ลูกสาวของพี่น้องเราและลูกสาวของพี่น้องสามีนะคะ 侄女 หลานสาว 侄女 หลานสาว 孙子 หลานชาย 孙子 หลานชาย 孙女 หลานสาว 孙女 หลานสาว 外孙 หลานชาย 外孙 หลานชาย 外孙女 หลานสาว 外孙女 หลานสาว 老爸 พ่อ 老爸 พ่อ 老妈 แม่ 老妈 แม่ 阿父 พ่อ 阿父 พ่อ 阿母 แม่ 阿母 แม่。